ในเรื่องไอ้ transition sustainability เนี่ยมันเลยต้องเป็น transition ที่มีความสมดุลนะฮะคือไม่ช้าไปไม่เร็วไปทันการแต่ก็ไม่ได้ไปสร้างไอ้ disruption เหมาะสมเนี่ยกับบริบทไทย ซึ่งโจทย์มันเป็นเรื่องไม่ใช่แค่เรื่อง green แต่เป็นเรื่องการทำยังไงให้เศรษฐกิจที่ของเรามีอยู่เนี่ยมัน less brown รวมถึงนะฮะ ผู้เล่นนะฮะที่หลากหลาย คือไม่ใช่เฉพาะรายใหญ่ แต่ต้องเหมาะกับพวกธุรกิจ SME ด้วย ท้ายสุดมีสถาบันธนาคารพาณิชย์นะฮะ8แห่งนะฮะมาร่วมกับเราเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยออกในงานที่เราเรียก Financing the Transition นะฮะผมขออนุญาตเล่าตัวอย่าง เช่นอันที่หนึ่งนะฮะก็ทำสำหรับ sector อสังหาริมทรัพย์ ดูทั้งนะฮะในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างว่าไอ้เนี่ยมันปล่อยไอ้ก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีระบบที่จะใส่มาได้ไหม แล้วก็มีทีมวิศวะนะเข้าไปประกบ ทีมเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้เข้าไปประกบไปดูนะฮะแล้วก็ดูซิว่าไอ้เนี่ยเทียบกับ baseline แล้วนี่มันลดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าปล่อยได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะหน่อยนะฮะก็อาจจะ qualify ที่จะได้สินเชื่อที่ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะสำหรับในการลงทุนที่ต้องเพิ่มเข้ามาไอ้โครงการ Financing the Transition ที่ดีใจก็คือมันเป็นอะไรที่มันเหมาะกับบริบทไทยนะฮะมันตอบโจทย์บ้านเราเนี่ยเพราะว่าตีโจทย์เรื่องของเรื่อง less brown แล้วก็ตีโจทย์เรื่องของ SME นะฮะอันที่สองที่ดีใจก็มันเป็นการโชว์ว่าเราช่วยกันคิดเรา work กับสถาบันการเงิน เพราะว่าเขาใกล้ชิดกับลูกค้ากว่าให้แต่ละที่นะแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยก็ไปคิดมาเพราะพอร์ตเขาก็ไม่เหมือนกัน แล้วสุดท้ายอย่างที่บอกอันที่สามที่ผมดีใจก็คือมันเป็นของจริง ก็หวังว่ามันเป็นอะไรที่เนี่ยจะช่วยกระตุ้น แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ย transition ไปสู่เศรษฐกิจที่มัน less brown